สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะ นำเจ้าอัญชันเนี่ยครับไปเปลี่ยนยางนะครับ เพราะว่ายางเนี่ยเราวิ่งกันมาอยู่ประมาณเกือบ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ระยะทาง สามหมื่น เนี่ยเราใช้เวลาประมาณ สาม ปีนะครับ สภาพยางก็ค่อนข้างดูแข็งแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ขี่รถ ใน ช่วงปลายปีเนี่ยไปทริปทางเหนืออีสานระยะทางกว่า สามพัน กิโลเมตรดังนั้นเพื่อความปลอดภัยเราก็ เปลี่ยนยางใหม่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนยางกันที่ ศูนย์ฮาร์เลย์ธนบุรีหรือที่วงเวียนพระรามห้าครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับว่าค่าใช้จ่ายเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มีการเปลี่ยนยางนี้เป็นลักษณะยังไงบ้างนะครับ ติดตามชมต่อนะครับ
สิ่งสำคัญอันดับต้นๆของการเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ก็คือ ยางนะครับ สภาพของยางเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าเราใช้ยางที่มีสภาพไม่พร้อมในการเดินทางแล้วจะส่งผลต่อเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้เราได้โอกาสที่จะไปเปลี่ยนยาง ของ Harley-Davidson Road Glide Special นะครับ อย่างที่ได้แจ้งนะครับว่าเราก็ได้ใช้ รถรุ่นนี้มาประมาณเกือบ สามหมื่น กิโลเมตรแล้วนะครับ ระยะทาง สามหมื่น เนี่ยเราใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสามปีนะครับ ถือว่าเป็นรถ คันหนึ่งเป็นรุ่นหนึ่งที่ผม ได้ใช้ มาต่อเนื่องยาวนานนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าเดี๋ยวเราจะมีแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนะครับ เราก็ ไปเปลี่ยนยางดีกว่า นะครับ คุยกับทางเซลล์ของ Harley-Davidson ธนบุรีที่วงเวียนพระรามห้านะครับ น้องบอสก็ดูแลนะครับ แล้วก็แจ้งว่ามีโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ เราก็เราน่าจะลองเข้าไปคุยดูว่า ยางที่โปรโมชั่นของที่ศูนย์ Harley-Davidson ธนบุรีวงเวียนพระรามห้าเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างนะครับ ครับหากเป็นยางติดรถเดิมของ Road Glide Special นะครับ ก็คือเป็นยางของ ยี่ห้อ Dunlop นะครับ ส่วนยางที่เราจะไปดูวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นของ Michelin Commander สาม Touring นะครับ เออถ้าเทียบแล้วเนี่ยอย่าง Dunlop เนี่ยก็เป็นผลิตที่ สหรัฐอเมริกานะครับ ส่วน Michelin เนี่ยก็คือผลิตในประเทศไทย ครับ ก็ราคาอาจจะส่งผลตามการเดินทางก็ได้นะครับ เพราะว่า Dunlop เนี่ยเราผลิตที่สหรัฐอเมริกา ค่าขนส่งค่าใช้จ่ายต่างๆมาเนี่ยราคาอาจจะสูงกว่านะครับ ผมก็เลยลองดูว่ายางมิชลินเนี่ยก็เป็นยางที่มีคุณภาพสูงเหมือนกัน นะครับ งั้นเราอาจจะลองเปลี่ยนเป็นยางมิชลินดีไหมนะครับ เพราะว่ารุ่น Commander สาม Touring เนี่ยก็เห็นมีคนใช้อยู่กันพอสมควรเหมือนกัน สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของยางที่ใช้กับรถ Harley-Davidson ก็คือเรื่องโครงสร้างของยางนะครับ เนื่องจากว่ายาง ที่ใช้กับ Harley-Davidson เนี่ยจะต้องมีโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับ เอ่อ Harley-Davidson เนี่ยโดยเฉพาะอย่างรุ่น Touring เนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับ รุ่น Road Glide Special เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ สามร้อยแปดสิบ กิโลกรัม นะครับบวกกับน้ำหนักคนเข้าไปอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็น่าจะต้อง มีน้ำหนักทะลุเกิน สี่ร้อย ขึ้นไปแน่ๆอยู่แล้วนะครับ การใช้ยางที่เหมาะสมเนี่ยผมว่าก็เป็นสิ่งที่ส่งผลต่อเรื่องความปลอดภัยพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเราใช้ยางที่ดีนะครับ อาจจะต้องลงทุนนิดนึงนะครับ ก็น่าจะเหมาะสมกับสิ่งที่เราต้อง เอ่อเกี่ยวเรื่องการเดินทางและความปลอดภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับยาง Touring ที่ใช้กับรถ Harley-Davidson ตัวนี้เนี่ยนะครับ เท่าที่เช็คราคามานะครับ ของ Dunlop เนี่ยน่าจะราคาสูงกว่านิดนึงนะครับ ก็ประมาณ สองหมื่น กลางๆนะครับ ส่วนถ้าเป็นของ Michelin เนี่ยก็ประมาณ สองหมื่น นะครับ กลมๆประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าเรื่องโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆเนี่ยพอที่จะ support ลงไปได้แค่ไหนยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวลองลองดูนะครับ แต่คิดว่ายางเปลี่ยนยางใหม่ๆมาเนี่ยก็น่าจะขี่ ดีขึ้น หมายถึงว่าในความนุ่มสบายมากขึ้นนะครับ เพราะยางเดิมที่เราใช้มาเนี่ย โครงสร้างเอง ลักษณะเนื้อยางเองเนี่ยก็คงต้องเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับ ก็ปกติแล้วผมใช้รถ คันนี้เนี่ยก็เวลาจอดผมก็ไม่ได้ขึ้นแม่แรงนะครับพอไม่ได้ขึ้นแม่แรงเนี่ยก็อาจจะทำให้น้ำหนักรถเนี่ยกดไปที่ยางเหมือนกัน นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะขี่มา สามหมื่น โล แต่ผมใช้ระยะตั้ง สาม ปีนะครับ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ก็อาจจะทำให้คุณภาพของยางที่ใช้ไปเนี่ยมันก็อาจจะมีส่งผลในการเปลี่ยนแปลงไปได้เหมือนกัน นะครับ การเปลี่ยนยางก็เลยเป็นสิ่งที่คิดว่าผมอยากจะทำนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสัก เดือนที่แล้วเนี่ยที่เดินทางไปเที่ยวทางจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ผมก็คิดอยู่แล้วว่า เราจะเปลี่ยนยางนะครับ แต่ว่ายัง คิดว่ายังพอใช้ได้นะครับ แต่หลังจากที่เรามาสำรวจสภาพของยางแล้วนะครับ แล้วก็ดูเส้นทางที่เราต้องเดินทางในช่วงปลายปีนี้ คิดว่าเราเปลี่ยนยางจะได้จะได้ปลอดภัยกว่า แล้วก็มั่นใจมากกว่านะครับ นี่ก็เรากำลังเดินทางไปที่ ศูนย์ Harley-Davidson ธนบุรี วงเวียนพระรามห้านะครับ จากบ้านผมก็เดินทางไปประมาณสัก น่าจะประมาณ สามสิบ กว่ากิโลเมตรนะครับ ไม่ ไม่ได้จะถึง สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ เดินทางไปสะดวกนะครับ เส้นทาง รังสิตปทุมนะครับแล้วก็เข้าเส้นถนนราชพฤกษ์ครับก็ไป จุดตัดที่ตรงวงเวียนพระรามห้านะครับเส้นวงเวียนพระรามห้าเนี่ยก็มีศูนย์รถมอเตอร์ไซค์เยอะมากนะครับไปครั้งเดียวเที่ยวทั่วเลยนะครับผมก็บางทีก็ไปแวะนอกจากเข้าไปที่ Harley-Davidson ก็อาจจะแวะฝั่งตรงข้ามไปเป็นของ Triumph นะครับ Zontes Lambretta นะก็มีเหมือนกันนะครับแถวนั้นแล้วก็ถ้าเลยไปอีกนิดนึงก็เป็นของ Big Wing Honda นะครับคือไปครั้งเดียวก็แวะได้ทุกศูนย์เลยนะครับ ก็เดินทางไป สบายๆเลยนะครับรถโล่งๆนะครับขี่สบายๆการขี่รถ Harley-Davidson คันใหญ่ๆที่เป็น touring เนี่ยถ้าเราขี่เข้าเมืองนี่ก็อาจจะ เหนื่อยนิดนึงนะครับเคยมีโอกาสขี่เข้าไป ในย่านแถวดินแดงนะครับ ก็ รถ ติด เหนื่อยนะครับก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสที่จะต้องเข้าไปในกรุงเทพหรือเข้าไปในเมืองเนี่ย การขี่รถเล็กๆนี่น่าจะสะดวกคล่องตัวกว่านะครับกับรถคันใหญ่ๆ และการใช้รถคันใหญ่นี่ก็ ขี่สบายในการเดินทางไกลนะครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึง วงเวียนพระรามห้านะครับพอเราข้ามสะพานเมื่อสักครู่นี้ลงมาเราก็จะสังเกตเห็นด้านซ้ายมือเลยนะครับ เป็นอาคารสูงด้านซ้ายมือเนี่ยแล้วก็จะมีป้ายให้เราเลี้ยวเข้าไป นะครับ ผมก็เลี้ยวเข้ามาในนี้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ จริงๆของ Harley-Davidson ธนบุรีเนี่ยก็มี เป็นเจ้าของรถจี๊ปด้วยนะครับเป็นเจ้าของศูนย์นะครับศูนย์เกี่ยวกับจำหน่ายรถจี๊ปนะครับ ก็ขี่เข้าไปด้านในเลยครับ เพราะว่าศูนย์ service ด้าน service อยู่ด้านด้านใน จริงๆศูนย์เนี่ยเรามาหลายครั้งแล้วนะครับนี่ก็ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวทาง พนักงานเขาคงมา รับรถของเราเข้าไปดำเนินการ นะครับ
มาถึงศูนย์แล้วครับ โปรอะไรอะ
โปรของมิมิชลินเขาเพิ่งมาทำยางฮาร์เลย์
คือราคาโปรหรือว่ามี
ราคาโปรเขาให้ถึงแค่สิ้นปีจองสิทธิ์ได้ถึงสิ้นปี
เหรอ ราคาปกติมันเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่แน่ใจพี่ต้องไปสอบก่อน
ครับระหว่างรอเอ่อเปลี่ยนยางนะครับเราก็เดินชมบรรยากาศภายในศูนย์ Harley-Davidson ธนบุรี นะครับ ก็ในช่วง นั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ใกล้วันฮาโลวีนนะครับทาง ศูนย์ฮาร์เลย์ธนบุรีเนี่ยก็จัด กิจกรรมจัดงานนะครับ แล้วก็มีส่วนลดนะครับกับสินค้าของ แบรนด์ Harley-Davidson ด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยู่ใกล้ๆนะครับก็ลองแวะเข้าไปชมดูนะครับมี สินค้าหลายประเภทนะครับจะเป็น เสื้อผ้าจะเป็นของแต่งรถนะครับก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าซื้อสินค้าครบ กี่บาทผมจำไม่ได้ไม่แน่ใจก็จะมี คูปองจับรางวัลนะครับ ก็ศูนย์ที่เนี่ยศูนย์ฮาร์เลย์เนี่ยเป็นศูนย์นึงที่ผมมีโอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมและได้รับรางวัลเป็นเสื้อกลับไปนะครับเป็นโปสเตอร์ Harley-Davidson ด้วยนะครับก็ ดีครับลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมดูได้นะครับนี่ก็ส่วนตะกร้านี้ก็จะเป็นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสื้อผ้ามีหลากหลายแบบหลากหลายแนวนะครับจะเป็นเสื้อ แจ็คเก็ตเสื้อยืดเสื้อเชิ้ต เสื้อกาด ถุงมือหมวกนะครับมี ให้เลือกชมเลือกซื้อมากมายนะครับ ก็บางชิ้นก็ มีลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางชิ้นก็ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับลองเข้ามา เยี่ยมชมดูได้นะครับ และเมื่อเปลี่ยนยางเรียบร้อยนะครับทาง ทางศูนย์เนี่ยก็ นำรถไปล้างให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก่อนที่เรามาเนี่ยโอ้เลอะมากเราลุยเลอะเทอะนะครับ ก็พอมาที่เนี่ยก็เปลี่ยนยางให้เสร็จนะครับแล้วก็ทำความสะอาดรถให้เราเรียบร้อยด้วยนะครับ ก็ งานนี้ก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยปกติแล้วยางคู่หนึ่งเนี่ยราคาประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทโดยประมาณนะครับมีค่าแรง ทางศูนย์บริการบอกว่าค่าแรงเนี่ย
เปลี่ยนยางเรียบร้อยครับโดนไป
สองพันห้าร้อยนะครับ ซึ่งแต่พอคิดมาเนี่ยเป็นค่าแรงที่มีโปรโมชั่นช่วงนี้คิดค่าแรง
สองหมื่นมีทอนนิดหน่อย
หนึ่งพัน บาทแล้วก็ยางเนี่ยมีส่วนลดจาก สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยลดเหลือประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นิดๆนะครับ รวมเลยเสร็จแล้วน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับก็โอเคครับเรางบประมาณเราตั้งไว้ไม่เกิน สองหมื่น บาท ก็ ลงตัวนะครับ หลังจากเปลี่ยนยางเสร็จนะครับเราก็ขี่กลับนะครับ คงไม่ได้ไปแวะที่ไหนนะครับคิดว่าเดี๋ยวเราคงจะขี่กลับบ้านเลยดีกว่านะครับ ก็ออกจากที่ ศูนย์ฮาร์ลีย์ธนบุรีนะครับแล้วก็ เข้าวงเวียนพระรามห้า ครับเข้าวงเวียนพระรามห้าแล้วเราก็วนกลับทางเดิมนะครับกลับบ้านทางเดิม ถ้าเราไปทางซ้ายเราก็ไปทางงามวงวานได้นะครับหรือจะตรงไปอันนี้เข้าเมืองแล้วแต่วิ่งไปทางฝั่งธน ครับ แต่เราก็วนวงเวียนจุดเนี้ยหลงหลายทีเลยก็คือวนมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยเราจะกลับกลับไปทางเดิมแล้วกลับพอเข้ามาทางออกที่สองเราก็เลี้ยวไปแล้วไปโผล่บางบัวทองเลย นะครับ ก็ตอนนี้ต้องคอย คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวแยกไหนเราเลี้ยว จุดไหนนะครับพอมาถึงนี้เราก็จอดรอไฟแดงนะครับแล้วเดี๋ยวก็ คิดว่าเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวไปทาง ทางแยกอีกแยกหนึ่งให้ได้นะครับเพราะถ้าเราตรงผิดทางไปเราก็ต้องไปกลับรถไกลเลย ครับ แล้วก็เลี้ยววน มาทางนี้นะครับ สังเกตที่เราพอเลี้ยววนมาทางนี้ปุ๊บเนี่ยก็ฝั่งตรงข้ามกับศูนย์ฮาร์ลีย์ธนบุรีนะครับก็จะมี ศูนย์บริการมอเตอร์ไซค์เยอะแยะเลยนะครับ Royal Enfield บี เอ็ม ดับเบิลยู Triumph Lambretta Zontes อยู่ตรงนี้หมดเลย Kawasaki Yamaha นะฮะครบเลยครับ เราวนกลับมาเสร็จแล้วก็ ขี่กลับทางเดิมเลยครับ ก็การใช้งานหลังจากเปลี่ยนยางใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ นุ่มหนึบมาก ขี่นุ่มสบายมากเลยนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางไปเดินทางกลับระยะเวลา รอแล้วก็ ล้างรถด้วยนะ ใช้เวลาประมาณรวมๆมันก็ประมาณสักสี่ชั่วโมงกว่าๆได้นะครับ ก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ทาง รังสิตนะครับ ผ่านถนน สามสี่ห้านะครับ เข้ารังสิต ครับ ก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ราคา รวมๆค่าของค่าแรงทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท นะครับ เดี๋ยวคงต้องนำรถออกไปขี่ต่อนะครับ อันนี้ก็ถือว่า นุ่มหนึบ คุ้มค่านะครับกับราคา สวัสดีครับ